เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Mitsubishi e-car ครับเครื่อง 4G 15 ระบบหัวฉีดนะครับ เดิมๆเลยเอาไว้ขี่ใช้งานคุ้มๆ 27,900 บาทเท่านั้นเองเครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นฉ่ำๆเกียร์ธรรมดานะครับไม่ต้องกลัวเกียร์พัง สีสันมีตำหนิริ้วรอยนะครับรอบคันนะครับ สีมีเก็บงานครับเล่มเอกสารชุดโอนครบภาษีไม่ขาดภาษีปีหน้าครับสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย เล่มชุดโอนครบๆเลยนะครับ ยางใหม่4เส้นใช้ได้อีกยาวๆภายในยังสภาพดี เบาะยังสวยครับมีชุดแผงซาวให้ด้วยครับ 27,900 บาทพิกัดดูรถอยู่โคราช เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย มีตำหนิก็แค่สีไม่ค่อยสวยครับอย่างอื่นปกติใช้ได้ครบระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ